สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับฟังเรื่องราวที่จะเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิต และรวมทั้งเป็นข้อคิดในการทำงานนะครับ แขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ยังเป็นท่านเดิมครับ นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามของคนที่อาจจะยังไม่มั่นใจนะครับ เหมือนกับเขายังลังเลอยู่ไม่รู้ว่าจะฟังใครดี เรื่องของเรื่องเนี่ยมีอยู่ว่ามีวันหนึ่งเพื่อนของพี่ชายเขานะฮะท่านที่ถามมาเนี่ยก็มาพูดคุยเรื่องราวของธุรกิจกิฟฟารีน
ค่ะ
แล้วก็เอาซีดีที่คุณหมอเคยพูดคุยในรายการต่างๆเนี่ยมาเปิดให้เขาดู เขานั่งดูอยู่กับพี่ชาย เพื่อนพี่ชายเอามาเปิดนะฮะ แล้วก็มีประโยคนึงที่คุณหมอเคยบอกว่าเชิญคนมาเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ก็ปรากฏว่าระหว่างที่เปิดไปนั้นนะพี่ชายของเขาเนี่ยขัดคอขึ้นมากลางวงเลยบอกว่าอุ้ยเป็นเจ้าของกิจการสมัยนี้เนี่ยมันยากลำพังแค่จะประคองตัวให้อยู่รอดไม่ต้องปิดกิจการเนี่ยยังยากเลย ธุรกิจขายตรงก็เหมือนกัน เห็นแรกๆคนส่วนใหญ่ที่เริ่มต้นทำก็คึกคักดี แต่พอผ่านไปสักพักคนที่เคยคึกคักก็หายเงียบหายจ้อยกันไปหมด ธุรกิจนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเอาแน่เอานอนไม่ได้ คนที่ถามมาเนี่ยเขาก็เลยไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเขาควรจะเชื่อเพื่อนพี่ชายที่มีความมั่นใจว่าอยู่กับกิฟฟารีนแล้วได้มีกิจการเป็นของตัวเอง
อืม
หรือเขาควรจะเชื่อพี่ชายตัวเองว่าลำพังประคองตัวให้อยู่รอดไม่ต้องปิดยังยากเลยนะครับคุณหมอ
เออคิดว่าพี่ชายของคุณเนี่ยอาจจะยังไม่เคยศึกษาธุรกิจของกิฟฟารีนแต่ว่าพี่ชายคงอาศัยความรู้ว่าเออการประกอบธุรกิจในประเทศไทยขณะนี้เนี่ยค่อนข้างยาก
ครับ ครับ
ด้วยว่ากำลังซื้อเนี่ยต่ำแล้วก็คงเป็นห่วงด้วยว่าคำว่าธุรกิจในเซนส์ของคนที่ไม่รู้จักเนี่ยก็มองว่าต้องลงทุนเป็นหลักใช่ไหมคะ
ครับ
เมื่อลงทุนแล้วเนี่ยก็มีความเสี่ยงก็ไม่อยากให้น้องเนี่ยก้าวไปสู่ความเสี่ยง
อืม
พี่ชายถึงพูดแบบนี้นะคะแต่เอาเป็นว่าหมออยากให้คุณลองศึกษาสิ่งที่เพื่อนของพี่ชายแนะนำก่อน แล้วเมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยจะสามารถกลับไปเล่าให้พี่ชายฟังได้ว่าความเป็นเจ้าของธุรกิจในกิฟฟารีนเนี่ยจะมีความแตกต่างกับธุรกิจอื่นตรงที่ว่าไม่ต้องใช้เงินลงทุนไม่มีความเสี่ยงและจะมีคำพูดของคนที่เคยเป็นเจ้าของกิจการทั้งหลายเนี่ยแล้วมาทำ
ครับ
Giffarine เขาจะพูดว่า Giffarine เป็นเจ้าของกิจการที่กลางคืนเนี่ยนอนหลับสบายที่สุดเลยคุณเอ๋จำได้ไหมคะ
อืมใช่ครับใช่ครับ
นะคะเพราะว่าที่หลับสบายเพราะว่าเขาไม่ต้องเจอปัญหาอย่างที่เจ้าของกิจการอื่นๆเคยเจอเขาไม่เจอปัญหาว่าเออจะเดือนนี้จะต้องมีค่าดอกเบี้ยธนาคารไหมจะมีเงินพอค่าดอกเบี้ยแบงก์ไหมจะมีเงินให้เงินเดือนลูกน้องไหม จะมีเงินค่าวัตถุดิบไหม จะมีอะไรอะไรมากมายที่เขาต้องเจอแล้วมันเป็นความทุกข์ของเจ้าของกิจการ
ครับ
นะคะ ที่พี่ชายคุณบอกว่ามันทำยากนั่นแหละใช่
ครับ
แต่ใน Giffarine เนี่ยทั้งหมดนี้ไม่มีเลยนะคะ มาเริ่มต้นจากตัวคุณเอง และระบบสนับสนุนที่บริษัทแม่มีให้ ในเรื่องของค่าสมัครของเราก็ไม่แพงนะคะ คือ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทตลอดชีวิตนะคะแล้วก็ก้าวเข้ามาทำธุรกิจ
ครับ
และเลือกหยิบเครื่องมือต่างๆที่บริษัทมีให้เนี่ยค่ะ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ เวลาคุณไปชวนคนเราก็จะสอนคุณว่าคุณต้องพูดแบบไหน เราจะดูแลคุณว่าคุณจะต้องเอ่อเรียนรู้อะไรบ้าง เวลาไปชวนคนเนี่ยถ้าเขาตอบมาแบบนี้เราจะตอบแบบไหน ผลิตภัณฑ์มีกี่อย่าง แต่ละอย่างมีจุดดีตรงไหน สามารถไปแนะนำใครได้บ้าง วิธีแนะนำวิธีแนะนำทำยังไง
ครับ
เมื่อเชิญคนเข้ามาร่วมธุรกิจแล้วเนี่ยเราก็มีหลักสูตรอบรมสัมมนาให้
อืม
เรามี Giffarine Channel ออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ศึกษาหาความรู้ เรามีศูนย์ธุรกิจร้อยกว่าแห่ง มี Delivery ให้ด้วย ทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่คุณเนี่ยคงต้องเรียนรู้ก่อน และเอาทั้งหมดเนี่ยกลับไปเล่าให้พี่ชายฟังนะคะ วันนี้ก็ยังคิดว่ายังไม่ต้องตอบหมอนะคะ ว่าจะเชื่อพี่ชายดีหรือว่าจะเชื่อเพื่อนของพี่ชายดี มันคงต้องเริ่มจากถ้าคุณคุณคงสนใจ Giffarine เหมือนกัน คุณถึงได้เมลมาถามหมอนะคะหมออยากให้คุณเนี่ยลองศึกษาก่อนค่ะ
ครับ ซึ่งเหตุผลหลักเนี่ยก็เข้าใจอย่างที่คุณหมอว่านะฮะ
อืม
พี่ชายเขาคงอาจจะมองภาพของการเป็นเจ้าของกิจการทั่วๆไป
ค่ะ
แต่ว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ที่คนมาทำ Giffarine เขาพูดเหตุผลที่เขานอนหลับสบายเนี่ย มันน่าจะมาจากเขาไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องหาทำเลที่ตั้ง
ต้องใช้เงินอืม
ไม่ต้องใช้เงินลงทุน ไม่มีความเสี่ยง ที่สำคัญก็คือว่าในแต่ละครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าเขาได้มีโอกาสถือหุ้นใหญ่กับองค์กรที่มีสินค้ากระจายอยู่ทุกๆจุดทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ อืม
คือพูดง่ายๆสมัครปั๊บเนี่ยเป็นเจ้าของถึง หนึ่งร้อยสิบ กว่าสาขาใช่ไหมร้อยกว่าสาขาเนี่ยมันก็เลยเป็นความได้เปรียบที่เกิดขึ้น
อืมใช่ค่ะ แล้วก็การชวนคนเข้ามาในเครือข่ายเนี่ยก็คือเราไม่ตัดใครจากเครือข่าย ทุกคนสมัครแล้วอยู่ได้ตลอดชีวิต มันเป็นจุดที่เราแตกต่างจากทุกๆบริษัทในโลกใบนี้นะคะ นี่คือความเป็นเจ้าของกิจการที่เราพูดถึงค่ะ
ครับ แน่นอนว่าการที่เขาจะตัดสินใจเนี่ยเขาก็คงต้องหาวิธีการค่อยๆอธิบายให้พี่ชายฟังด้วยนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
คือคือเรายังไม่ข้ามขั้นไปถึงการชวนพี่ชายเนาะเอาเป็นว่าให้คุณเนี่ยคงไม่ต้องมาคิดในคำถามที่ว่าจะเชื่อพี่ดีหรือเชื่อเพื่อนพี่ดี
น่า อ่าครับ อ่า
อยากให้คุณศึกษาด้วยตัวคุณเองค่ะนะคะ
ครับทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าสมมุติว่าท่านลองหาข้อมูลดูเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะค้นพบว่าโอกาสหรือ opportunity ที่เราจะสร้างกำไรเนี่ยเขาบอกเจ้าของกิจการหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดคุณคาดหวังกำไรจากธุรกิจนะเดือนหนึ่งสัก สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น เนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้แน่นอนหรือแม้กระทั่งเป็นแสนหรือหลายๆแสนบาทใน Giffarine ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่อยากจะฝากไว้ประกอบการตัดสินใจว่าจะเชื่อใครดีนะครับ ในวันนี้คำถามและคำตอบที่ท่านผู้ชมส่งเข้ามาก็ได้รับคำตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
<laughs>
ครั้งต่อไปเราจะนำคำถามของท่านผู้ชมท่านใดมาพูดคุยกันในรายการต้องติดตามชมกันนะครับ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ